แม่ลูกคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้ามาแชร์เหตุการณ์ว่าจากเหตุการณ์ที่แค่เข้าออกจากโรงพยาบาลด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตนะคะ แต่หลังจากนั้นในหนึ่งวันเท่านั้นเกิดอุบัติเหตุเข้าไปสองรอบ แล้วจากอุบัติเหตุรอบนั้นเนี่ยนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ บาดเจ็บนะคะ ต้องผ่าตัดต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลจวบจนถึงปัจจุบันนะคะ การรักษาพยาบาลเหล่านี้ขบวนการก็ยังไม่สิ้นสุดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาพบตัวจริงเสียงจริงกับผู้ประสบเหตุการณ์คุณแม่คุณลูกคู่นี้นะคะ
ครับก็อันนี้เป็นโมเดลกระดูกสันหลังของมนุษย์นะครับคือตั้งแต่ตั้งแต่ศีรษะจนถึงถึงก้นเลยนะฮะก็คือตรง
ค่ะ ค่ะ
ตรงคอก็คือเป็น cervical เขาเรียก C นะก็เป็นตรงกลางก็เป็น thoracic spine แล้วก็เป็น L ก็คือ lumbar spine แล้วก็อันนี้เป็น sacrum นะครับ แอล สี่สิบห้า ก็คือตรงตรงข้อ แอล สี่สิบห้า ตรงตรงช่วงเอวนะฮะอย่างโมเดลนี้ก็จะเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนที่ แอล สี่สิบห้า เหมือนกัน ก็ก็เป็นระดับเดียวกับที่คนไข้เป็นนะครับ